เดี๋ยวนี้นะครับผมมีtrick เล็กๆ เกี่ยวกับการตัดต่องาน commercial มาฝากบอกเลยว่าเป็นประโยชน์ทุกคนแน่นอน และที่จะเป็นประโยชน์มากกว่านั้นก็คือ ผมกำลังจะมี Workshop วันที่ 26 มีนาคมนี้ ฟรีออนไลน์ ใครก็ไปลงทะเบียนกันได้ ร่วมกับทาง MSI แล้วก็ NVIDIA Studio ที่เป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้เร็วมากขึ้นเหมาะกับสาย creator เลย ด้วยคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือ Power your brightest idea ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอ final แล้วก็จะได้ไปแกะ trick กันออกมาดีกว่า
Hold up, now do what you do. Get loud, go ahead, get loose. Get down to business, tell everyone nothing's off limits. You can have anything you want. Anything you want. Tell everyone you can have anything you want. Anything, anything, anything. Who that? With that brand new style, show off. Watch them all get wild. Get down to business, tell everyone. Go out and get it. You can have anything you want. With that brand new style. Watch them all get wild. Now do what you do.
มันมีtrick การตัดต่อที่มาแนะนำที่ผมว่าเป็นประโยชน์มาก ที่เราเรียกว่า lock on stabilization อย่างในตัวอย่างก็คือหูฟัง เทคนิคนี้มันจะเป็นการที่ทำให้สินค้าหรือว่าของที่เราต้องการจะ present อยู่ตรงกลางเฟรมภาพ ดูซีนนี้นะครับ คุณจะสังเกตว่า position ของหูฟังถ้า play ธรรมดาเนี่ยมันจะซ้ายขวาซ้ายขวา อย่างแรกลองขยายสเกลขึ้นมาก่อน แล้วเราเปิดไม้บรรทัดขึ้นมาที่ขอบจอมอนิเตอร์เพื่อสร้างเส้น mark เราจะ mark เอาไว้เพื่อให้มันอยู่ตรงกลาง ทีนี้เราจะขยับเฟรมมาละไปที่หัวข้อ positioning ขยับไปทีละเฟรม แล้วจะค่อยๆ ปรับไอ้ตรงส่วนที่เราต้องการเนี่ยให้มันมาอยู่ตรงกลางในจุดที่เรา mark เอาไว้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนจบฟุต เราลองมาดูผลลัพธ์กันว่ามันเป็นยังไง before กับ after ลองเทียบกันดู มันทำให้คนเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่าเราโฟกัสไปที่ตัวสินค้ามากขึ้นสังเกตไหมครับ ลองดู before after ของซีนนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะมีความแตกต่างรู้แล้วมันจะมี feeling แปลกๆ เราไม่ได้ต้องการให้มันดูเป็นธรรมชาติ แต่เราเป็นวิดีโอแนว commercial ขายของ บางทีเราต้องการสร้าง concentration ของคนเข้าไปที่สินค้านั้นๆ มันมี green screen อันนี้หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้ว เราจะดูฟุตที่มีจอคอม green ที่เราถ่ายเอาไว้เห็นไหมฮะ เราถ่าย green เอาไว้ก่อน และก็จะมีวิดีโอที่เป็นแชทที่เราต้องถ่ายแบบ แล้วก็ไปเอาจากสต็อกมาเนี่ยเตรียมเอาไว้ใส่เข้าไปนะครับไปในหัวข้อของ keying นะครับผมตรงนี้ปุ๊บและเพื่อที่จะดูดสีเขียวออก ตรงนี้นะครับมาติ๊กที่หัวข้อ corner pin และเราก็เอาคลิปเนี่ยที่เราเตรียมไว้เนี่ยปรับขนาดตามจอจะเห็นว่าเราจะค่อยๆ ปรับให้มันเหมือนอารมณ์ของการแชทเนาะปรับขนาดเท่ากับมอนิเตอร์ตกแต่งให้ละเอียด ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นลูกเล่นของ transition นะครับ สังเกตในวิดีโอนี้เราก็จะพยายามสร้าง transition ต่างๆ transition อันนึงที่น่าสนใจ อันนี้เราก็จะใช้กันบ่อยพูดถึงบ่อยก็คือ match cut การสร้าง action ที่มันมีความต่อเนื่องกัน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย ตอนไปถ่ายเนี่ยเราก็แค่วางมุมกล้องให้มันมีความใกล้เคียงกันนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอามา cut ต่อกัน ปรับขนาดต่างๆ แน่นอนว่าเวลาถ่ายบางทีถ้าเราไม่ได้วางเป๊ะเนี่ยมันอาจจะมี compose อะไรที่มันแตกต่างกัน เราก็จะเอามา zoom in มาปรับตกแต่งกันได้นะครับผม หรืออันนี้จะเป็น transition นี่แบบง่ายๆเลยก็คือการที่เราใช้ movement ของกล้องเนี่ยแหละ ตอนถ่ายเนี่ยเราก็จะพลิกแรปกลับมาตรงโต๊ะ พอไปต่ออีกที่หนึ่งเราก็จะพลิกกลับขึ้นมา เป็นลักษณะของ flip rotation การ movement กล้อง เพื่อที่เราจะมาเล่นกับ text ได้ด้วย text ก็ค่อยๆ flip ตามลงไป อีกอันนึงอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันจะเป็นคล้ายๆกัน match cut แหละ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า masking shape match cut นะครับผมก็คือเราจะเอา shape ที่ใกล้เคียงกันเอามา match กัน เราอาจจะตัด jump cut ไปได้เลย อย่างในตัวอย่างนี้เราก็เอาฟุตจักรยานวางไว้ด้านบนลด opacity ก่อนให้มันมองเห็นทั้ง 2 อัน เราจะได้ปรับ compose 2 ฟุตเนี่ยให้มันตรงกันระหว่างปากแก้วกับล้อจักรยาน คราวนี้เราก็มาที่ตัว footage ของจักรยาน มาที่ opacity เลือกที่ปากกามา mark จุด เสร็จปุ๊บเราก็มาติ๊กที่ปุ่ม invert นะครับ ตรงนี้สำคัญ เอาตรงกลางออกเพื่อให้เห็นกาแฟที่มันอยู่ตรงกลางง่ายๆ อย่างนั้นดีกว่า ทีนี้เราจะตกแต่งให้มันดูเนียนยังไงบ้าง ตกแต่งเช่นเรื่องของการซูม เราอาจจะใส่ซูมเข้าไปที่เฟรมแรกเพื่อให้มันเหมือนค่อยๆดูดเข้าไป ใส่ตัวเบลอเพื่อเป็นการตกแต่งรายละเอียดนะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็จะทำให้ตัววิดีโอของเรามันมี transition ในการข้ามไปที่มันดูน่าสนใจมากขึ้น อันนี้จะเป็นเทคนิคง่ายๆที่เราก็สามารถที่จะมาเล่นเวลาเราผลิตวิดีโอทั่วๆไปนะ หรือว่าในงาน commercial ก็ตาม และคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ในการทำงานครั้งนี้แน่นอนเลย MSI Z16P ที่มาพร้อมกับกราฟิกการ์ดอย่าง NVIDIA Studio CPU เร็วแรงขึ้นกว่า 65%เลยนะ สีจอเอยเรื่องของดีไซน์ที่พรีเมียม แล้วพอร์ตเนี่ยเขามีพอร์ตอย่างพวก SD เนี่ยเข้ามาให้เลย support กับงานวิดีโอแบบโดยตรง หน้าจอที่มีขนาดใหญ่ทำให้ไทม์ไลน์ในการทำงานได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญคือมีปากกาด้วยสำหรับครีเอเตอร์งานสายอื่น และเขาก็คือผู้สนับสนุนหลักในการ Workshop ของเราครั้งนี้ ปลายเดือนวันที่ 26 ในหัวข้อการจัดการ workflow ผมบอกเลยบางคนเอ้ยเรื่อง workflow การทำงานดูไม่มีอะไรแต่จริงๆ ผมบอกว่าอันเนี้ยสำคัญมากจะทำให้เราตัดต่อเร็วจะตัดต่อช้า คุณจะมีความเข้าใจในงานตัดต่อมากแค่ไหนอยู่ที่ workflow เลยว่าเราจะเริ่มต้นปรับยังไง การตกแต่ง B-roll เริ่มยังไง talking head หรือว่างานสัมภาษณ์หรือว่างาน commercial ต่างๆ และฝากข่าวสปอนเซอร์ผมนิดหนึ่งอันนี้ work มากสำหรับสาย creator นะทุกคน มันเป็นแพลตฟอร์มใหม่อะเขาเรียกกันว่า NVIDIA OMNIVERSE ทำให้เรา creator มาร่วมกันทำงานบนแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์นี่ฟังดูแบบเป็นโลกอนาคตโลกเสมือน แล้วมาเจอกันใน Workshop วันที่ 26 มีนานี้